สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะ กล่องแรกจากจังหวัดภูเก็ตนะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสกุชชี่เด็กถั่วนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ดินสอนะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะก็จะมีเป็นสับปะรดใส่แว่นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดสงขลานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแก้วสุ่มสกุชชี่นะคะ แบบยาวนะหนึ่งแก้วค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบสกุชชี่ไม้ยูนิคอร์นนะคะ กับกระเป๋านะคะลายคิตตี้นะ อย่างละชิ้นนะคะกล่องต่อมาจากจังหวัดบึงกาฬนะคะ อย่างแรกนะก็จะเป็นแก้วสุ่มสกุชชี่นะคะ จะมีเป็นแบบสั้นนะคะกับแบบยาวนะ สั่งไปครบทั้งสองแบบเลยนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบสกุชชี่นะคะแพนด้านะคะหนึ่งอันนี้นะคะจะเป็นจัมโบ้บันนะคะหนึ่งชิ้น แล้วก็จะเป็นกวางนะคะสีขาวค่ะ ขนมนะคะอย่างแรกนะจะเป็นแบบเจลลี่เป่าได้นะคะ ทั้งหมดสองกระปุกสองรสค่ะ แล้วก็นี้จะเป็นเจลลี่ห่อนะคะหนึ่งมาม่าเผ็ดนะคะ อย่างต่อมานะจะเป็นมาร์ชเมลโล่นะคะ เสียบไม้ค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบลูกอมนะคะ กระป๋องน้ำนะ ทั้งหมดสองชิ้นค่ะ กล่องต่อมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลตนะคะหนึ่งห่อค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบลูกอมนมนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบเยลลี่อันนี้นะคะแบบมาใหม่นะคะรสส้มนะคะหนึ่งห่อค่ะ เยลลี่แบบซองนะคะ ทั้งหมดสามซองค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบเจลลี่เป่าได้นะคะหนึ่งอย่างต่อมานะคะจะมีเป็นมาร์ชเมลโล่หมีนะคะมาร์ชเมลโล่เสียบไม้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเยลลี่แบบลูกนะคะ ทั้งหมดสามลูกสามแบบ มาม่าเผ็ดนะคะ อันนี้เป็นขนมแกะน้ำตาลนะคะหนึ่งชิ้น โคนมาร์ชเมลโล่ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นแบบเยลลี่ไข่ดาวพร้อมกระทะนะคะ อันนี้จะเป็นช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะเป็นแบบลูกอมกระป๋องน้ำนะคะ กับช็อกโกแลตโรลอีกหนึ่งชิ้นค่ะ ก็ขอบคุณทั้งสี่คนมากๆเลยนะคะ